สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้นะครับจะนำเสนอเรื่องของรถเรโทรนะครับ รถเก่านะครับ กับอาการคาบูรั่วนะครับ หรือคาร์บูเรเตอร์นะครับ มีปัญหาการรั่วซึมครับ ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งรถอายุขนาดนี้นะครับ แน่นอนครับ เป็นเรื่องปกติที่จะต้องมีปัญหานะครับ ตามอายุการใช้งานครับ นี่นะฮะคือหน้าตาของคาร์บูเรเตอร์นะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ แต่อาจจะไม่รู้จักนะครับ หรืออาจจะไม่เคยเห็นนะครับ ว่านี่คือคาร์บูเรเตอร์ครับ มีหน้าที่ในการ ทำให้ผสมนะครับ น้ำมันและอากาศนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าสู่เครื่องยนต์ครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ โอเคครับ นี่นะฮะ เครื่องยนต์บล็อก ห้า เค นะครับ คันนี้นำมาวางใน Toyota เค อี สามสิบ ครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ก็มีปัญหาน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วซึมครับ สิ่งที่สังเกตได้เลยก็คือกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ กลิ่นเบนซินรั่วนะครับ กลิ่นเบนซินนะครับ ออกมานะครับ แล้วก็มีนะครับรอยซึมนะครับที่บริเวณคาร์บูเรเตอร์ครับ นี่คือคาร์บูเรเตอร์นะครับ เราแกะออกมาแล้วนะครับ จากตัวเครื่องยนต์นะครับ จากท่อ ไอ ดี นะฮะนี่ครับหน้าตาของคาร์บูเรเตอร์ครับ เดี๋ยวเราจะทำการล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดประเก็นครับนี่ฮะทำความสะอาดครับทำความสะอาดภายนอกก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากผ่านการใช้งานมายาวนานนะครับ แน่นอนมีฝุ่นนะครับ มีคราบเขม่านะครับ จับนะครับ เป็นสิ่งสกปรกนะครับ ที่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราทำความสะอาดภายนอกก่อนนะครับ แล้วก็ทำการแยกชิ้นส่วนนะครับ แต่ละชิ้นนะครับ แต่ละตอนของตัวคาร์บูเรเตอร์ครับ แล้วก็ทำความสะอาดครับ ทุกๆจุดนะครับ ที่เราจะสามารถทำความสะอาดได้ครับ อุปกรณ์ท่อทางต่างๆ เราทำการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนไปเลยนะครับสำหรับ ครั้งนี้นะครับ จริงๆคาร์บูเรเตอร์เองเนี่ยนะครับ ก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ฮะก็คือหน้าตาของตัวฐานคาบูแล้วก็ประเก็นคาบูนะครับ โดยเฉพาะด้านบนที่เห็นยางย่นๆนั่นก็คือตัว ยางของปั๊มเร่งนะครับ และนี่คือชุดประเก็นนะครับของคาร์บูเรเตอร์ครับ ซึ่งมักจะเกิดการรั่วนะครับ เป็นเรื่องปกติครับ เมื่อผ่านการใช้งานนะครับ เรานำเอาชุดซ่อมนะครับคาร์บูเรเตอร์มานะครับ หลังจากเราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ เราก็ทำการ ประกอบนะครับคาร์บูเรเตอร์การเปลี่ยนแผ่นประเก็นนะครับ แล้วก็ ประกอบตัวคาร์บูเรเตอร์กลับไปครับ เราแยกชิ้นนะครับขันสกรูนะครับ กลับเข้าไปนะครับ ในจุดต่างๆนะครับ ก็จะเป็นลมหมุนนะครับ ก็จะเป็นลมหมุนนะครับในการ ใช้ลมแรงดูดนะครับ ของคอคอดนะครับทำให้เกิดการผสมนะครับ ในช่วงของในส่วนของ Air Breather เนี่ยนะครับ จะทำการผสมนะครับ น้ำมันและอากาศ แล้วครับถูกจ่ายเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้นะครับ คันนี้ก็จะมีวงจรนะครับ อยู่สองวงจรนะครับ ก็จะเป็นสองลิ้นนะฮะในการเร่งนะครับ ในส่วนของลิ้น คาร์บูเรเตอร์นะครับ วงจรในการควบคุมการทำงานของคาร์บูเรเตอร์เองก็จะมีอยู่หลายวงจรนะครับ อย่างเช่นวงจรรอบเดินเบานะครับ ในการควบคุมนะครับรอบเดินเบา การรักษารอบเดินเบานะครับ ให้สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินเบานะครับ มีโหลดนะครับ หรือแม้แต่การยกคันเร่งถอนคันเร่งเนี่ยนะฮะวงจรรอบเดินเบาก็จะมีผลนะครับ คอยรักษาการทำงานครับ วงจรปั๊มเร่งนะครับ ในการเร่งเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็จะมีการจ่ายน้ำมันเพิ่มนะครับ สามถึงห้า ซีซีนะครับ อย่างฉับพลันนะครับ เรากดคันเร่งปุ๊บเนี่ยก็จะมีการจ่ายโดยทันที อันนี้คือวงจรปั๊มเร่งนะครับ ซึ่งสำคัญมากนะครับ แล้วก็วงจร ความเร็วนะครับของตัวการจ่ายนะก็จะมีวงจรที่เป็นรอบเร็วนะครับของคาร์บูเรเตอร์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำรอบกลางรอบสูง การเร่งการชะลอความเร็วเนี่ยนะฮะคาร์บูเรเตอร์ในแต่ละจุดเนี่ยก็จะมีหน้าที่การทำงานนะครับของเขาเองนะครับ ตอนนี้นะครับเราทำความสะอาดชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำการเปลี่ยนนะครับชุดประเก็นนะครับกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็มีจุดสำคัญนะครับที่จะต้องดูนะครับก็คือเรื่องของนมหนูนะครับ ที่จะต้องทำความสะอาดนะครับ คันนี้นะครับเราไม่ได้เปลี่ยนตัว นมหนูนะครับ เราใช้นมหนูตัวเดิมนะครับ นมหนูที่มากับชุดซ่อมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่จำเป็นเราเราจะไม่เปลี่ยนนะครับ เราจะใช้แต่ประเก็นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องยนต์นะครับ การเร่งเครื่องยนต์นะครับ การเดินเบายังสามารถควบคุมได้อย่างดีนะครับ ไม่มีปัญหาสะดุดนะครับ น้ำมันไม่ท่วมอะไรต่างๆ เราจะยังคงนะครับ ใช้นมหนูตัวเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ในส่วนของตัว วาล์วควบคุมนะครับ ที่ห้องลูกลอยนี่นะครับ เราก็จะทำการเปลี่ยนเพราะมันเกิดการสึกนะครับ taper นะครับที่คอยตัดน้ำมันเนี่ยนะครับ คอยรักษาเป็นวาล์วควบคุมปิดเปิดน้ำมันเข้าที่ในห้องลูกลอยเนี่ยนะฮะก็จะเกิดการสึกนะครับ เมื่อผ่านการใช้งานนะครับ เป็นเรื่องปกติ เราก็จะเปลี่ยนตัวนี้ไปเลย หลังจากที่เราทำการประกอบนะครับคาร์บูเรเตอร์เรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการติดตั้งกลับเข้าไปสู่เครื่องยนต์ครับ นะนี่นะเราติดตั้งเข้าไปแล้ว ท่อต่างๆนะครับที่ เราดูสภาพไม่ดีเราเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ท่อลมดันลมดูดนะครับ ท่อที่เป็นสุญญากาศทั้งหมดเราเปลี่ยนทั้งหมดครับ ก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ สวยสะอาดนะครับ แล้วก็ทำการ tune up ใหม่นะครับ แน่นอนว่าในการล้างแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปใหม่เนี่ยนะฮะ มันอาจจะมีในเรื่องของรอบนะครับ หรือว่าอาการที่อาจจะมีการเร่งหรือเดินเบาไม่ดีนะครับ เราทำการแก้ไขปรับจูนให้ใหม่หมดครับ โอเคครับสำหรับเคสนี้เรียบร้อยครับ โอเคครับ กลับบ้านได้นะครับ ขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับ จาก The Garage Master ครับ คันนี้นะครับ รถเรโทรนะครับ เครื่องยนต์ ห้า เค นะครับ เราก็ทำการล้างและเปลี่ยนประเก็นชุดคาร์บูเรเตอร์ครับสำหรับ เค อี สามสิบ คันนี้ครับ